สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาชมความงามของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าวัดใหญ่นะครับ แห่งจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชา ริมฝั่งแม่น้ำน่านด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามศาลกลางจังหวัดพิษณุโลก เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าสวยที่สุดในประเทศไทย สำหรับวัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารนั้น เป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย มีสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และประติมากรรมที่งดงามยิ่ง ถือได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของเมืองพิษณุโลก ส่วนในพงศาวดารเหนือกล่าวไว้ว่า ในราวพุทธศักราช 1900 พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก พระมหาธรรมราชาที่ 1 เป็นพระมหากษัตริย์ครองกรุงสุโขทัย ทรงมีศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังได้ทรงศึกษาพระไตรปิฎกและคัมภีร์ศาสนาอื่นๆ จนช่ำชองแตกฉาน หาผู้ใดเสมอเหมือนได้ยาก พระองค์ได้ทรงสร้างวัดพระศรีมหาธาตุในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน มีพระปรางค์อยู่กลาง มีพระวิหารสี่ทิศ มีพระระเบียงสองชั้น และทรงรับสั่งให้ปั้นหุ่นหล่อพระพุทธรูปขึ้นสามองค์ เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารทั้งสามหลัง ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. 2458 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร เมื่อ พ.ศ. 2458 ปัจจุบันมีชื่อเต็มว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร นี่คือประวัติย่อๆ ของวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ วันนี้ก็ได้พาทุกท่านมาเที่ยวชมความงามของพระพุทธชินราช แห่งวัดดังของจังหวัดพิษณุโลกกันนะครับ เอาบรรยากาศโดยรอบๆ มาให้ชมกันนะครับ ไหว้พระทำบุญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ ก็จะได้ขึ้นมาถึงเมืองพิษณุโลกไม่ใช่ง่ายเลย ขึ้นมาแล้วเราต้องเก็บภาพบรรยากาศให้คุ้มนะครับ ยอมรับว่าเป็นวัดที่สวยงามมากครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ลองแวะดูนะครับ รับรองสวยงามติดตาติดใจเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย